อาจารย์ อาจารย์หันหลัง อาจารย์หันหลังเร็ว
ไปแล้ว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 
ไปแล้วไปทุกคนวิ่ง เอาเฮ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกรอบครับผมนะ ตอนนี้เราไปอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Midnight School นะ นี่จำชื่อได้แล้วเพราะว่ากูเพิ่งเข้าเมื่อกี้ ก็ map นี้ผมก็คาดว่าอาจจะคล้ายๆกับ map ที่แล้วแหละ อาจจะไม่ค่อยยาวมากเท่าไหร่ อาจจะเป็นเกมสั้นๆ ก็เดี๋ยวไปตัดลง YouTube ให้ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและพี่กรณ์และพี่ไนท์ด้วยนะ คนเราพอปะวะ คนเราเกินปะวะ ต้องถามอย่างนี้ดีกว่าคนเราเกินปะวะ
เออ เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพี่จะวิ่งเข้าแล้วเข้าพร้อมกันนะ1
เราไปยังอะ
2 3ไป เฮ้ย
อะไร
เอาตัวติด เอาเข้าได้แล้ว
โอเค
เอ้ยนี่ไง ได้แล้วเอาใครเกินอ่ะ
เอา เอาเข้าเลยแล้วนี่
เอาเข้าได้แล้วนี่
เอาเลยเลย
เอา
ยังเอา
คือเอาไอ้เหี้ยอะไรวะกูงงไปหมดเลย
ฮะ
ได้แต่เอา ได้แต่เอาอยู่อะไรวะอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในเกมแล้ว
ก็นักเรียนนั่งอะไรวะ
อืมหน้าไม่ยังมี
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ยฟังทางนี้นี่คุณครูโอ้ยทำไมนักเรียนเป็นอย่างนี้วะ ไอ้เหี้ย
มันเฟี้ยวจัดเลยอะนักเรียนนี้
เกรดพวกมึงมันช่างต่ำเตี้ยเรียดินจริงๆเลยนะแหม มึงต้องอยู่ที่นี่เลยทั้งคืนเพื่อที่ต้องเรียนนะแล้วทำไมหน้ากูเป็นเงี้ยเอา ไม่มีข้อยกเว้นเอาแล้วมันก็วิ่งหนีไปมาอุ้ยมีให้เรากดวิ่งได้มีค่าความหิวอันนี้คือมันให้เราทำอะไรวะ
ไอ้ที่ jump scare แม่งมีทุก map เลยวะ
ให้หาหน้ากระดาษเอาโอเคแม่ <laughs> กูยังไม่ทันทำอะไรแม่งหากันครบแล้วโอเคเยี่ยม
ตัวอะไรเนี่ย
โอเค
ตุ๊กตา โอ้โห
ให้เอาไปไว้ที่โต๊ะเหรอเอากระดาษไปไว้ที่โต๊ะเหรออ่ะเก็บพวกหนังสือ อ่ะไป
ไอ้เหี้ย
เอาไปไว้ที่โต๊ะ
แม่งคนเดียวกันทำ map ชัวร์
มึ <laughs> งว่าคนเดียวกันเป๊ะเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ว่าเกมนี้น่าจะไม่นานเดี๋ยวใช้เวลาแป๊บเดียว Refill Generator อ่ะไป
Sorry
Generator เอ้ยชิ้นนี้มึงเป็นนักเรียนจริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวนั้นในโรงเรียนยังมี
ทำไมนักเรียนกูต้องมาทำอะไรแบบนี้วะ
Drink a cup of water
อ่ะไปดื่มน้ำหนึ่งแก้วอ่ะโอเคทุกคนต่างมีอะไรให้ทำที่คล้ายๆกันไปทำกันทำไป
โอ้โห ดื่มเลยดื่มเลย
อ่ะเรียบร้อยโอเคไปหาอาหารเพราะตอนนี้เราค่อนข้างหิวเอ้ยอันนี้มีมีดกูว่าเสียตังค์ชัวร์กูจะไม่กดแล้วกันนะอุ้ยเบอร์เกอร์
ผม
กินดิ
ไอเนี่ยห้องไอตัวแดงๆอ่ะอาจารย์อ่ะ
เรียบร้อย กูถือเบอร์เกอร์เผื่อไว้ก่อนแล้วกันกูว่าเดี๋ยวได้กินแน่ๆเลย อันนี้โอ้โหกูได้ยินเสียงมันกลนอยู่เนี่ยน่าจะหลับอยู่ผมว่าทำงานโต้รุ่งแน่ๆใช่เลยทำไมต้องอยู่
เก็บไปด้วยเหรอ นั่งประจำโต๊ะครับทุกคน
ที่นี่ยาวๆกูจองโต๊ะหลังนะไหมอยากนั่งโต๊ะหลังอ่ะนี่จองได้ว่ะกูนั่งโต๊ะหลังแล้วกัน
ฮะเซอร์ไวท์ฮะ
เฮ้ยคุณบอกให้กด E อ่านได้นี่ไหนอะทำไมอ่านไม่ได้อะเฮ้ยเอา
ไม่แล้วเซอร์เฮียเซอร์ไวท์เฮียเลยอะ
survive จนถึง6 โมงเช้าเอ้าอะไรวะบางทีก็ต้องไปขี้ด้วย generator อีกอ๋อโอเคก็คือทุกครั้งที่อาจารย์มันจะเดินมาเนี่ยคือเราต้องทำเป็นนั่งเรียนนะแล้วทีนี้หลังระหว่างนั้นเราก็ต้องเติมเต็มไอ้นี่ด้วยนะปัจจัย4เราอะ
เสียว่ะเรา
ต้อง
มันต้องเติมโคด้วยอ่ะเติมโคก่อนนี้
ได้ขี้ด้วยอะ
ไปเติมดิไปเติมดิ แล้วต้องมีคนไปดูอาจารย์ไหมเนี่ยถ้าอาจารย์ลงมาได้บอกนะอุ้ยใครอะไรจะหมดอย่าลืมกินนะเนี่ยตายนะ
กูจะกูเนี่ยแหละ
ดีนะกูถือเบอร์เกอร์มา อุ้ย
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ยเป็นไอ้อ่านหนังสือเร็วอ่าน ผมเรียนอยู่ครับผมเรียนอยู่กด E อ่านไงวะไอ้เหี้ยอ่านไงวะ
เย็ดดู เฮ้ยก็
ผมเรียนอยู่ไอ้ใครไม่เรียนมา
ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตาย
ผมอ่านอยู่ครับผมอ่านอยู่
น้ำกูจะหมดแล้ว
มึงตายไปเลย ผมอ่านอยู่อุ้ยโอ้โหอาจารย์อยู่หน้าห้องเลยเห็นแดงๆอยู่นั่นน่ะ
น้ำกูจะหมดแล้วกูไปแล้ว
ทำไมเสียงเพลงไปกี้วะ เอาใครตายวะ
กูเนี่ยแหละ
เอาที่ไหนตายเฉยเลย
ไอ้เหี้ยน้ำ
อุ้ยเอาใครขี้แตกไอ้เหี้ย ผมเรียนอยู่ อ๋อไปแล้วไอ้เหี้ยแตกไปกี่คนเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ขี้แตกคาโต๊ะเลย
มี issue
โอเคตายห่าไปซะ
อันนี้คือขี้อยู่ปะ
เฮ้ยไหนอะแล้วกูจะรู้ได้ว่ากูปวดขี้วะดูไงวะพี่กรณ์ยังอยู่ดีหรือเปล่า
อุ้ย มันยังนอนอยู่ยังนอนอยู่
อยู่ดี มาหยิบเบอร์เกอร์มาหยิบเบอร์เกอร์
อยู่ดีโอเค เดี๋ยวกูไปหยิบเบอร์เกอร์มากูเฮ้ยโอ้โหใครแม่งขึ้นมาหยิบก่อนวะเชี่ย
กูเนี่ย
หยิบด้วย แดกหนึ่งทีโอเคกูลงละไม่รู้ขับลงก่อน เฮ้ยจริงๆมันมีชั้น basement ด้วยนะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้เติมออกซิเจนยังเติมแล้วใช่ปะ
เติมแล้วเติมแล้ว
ไอ้เชี่ยมันโรงเรียนอะไรเนี่ยเฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
กูจองโต๊ะนี้
มันบักอยู่เอาวิ่งแล้ววิ่ง
ไอ้เหี้ยมันนั่งซ้อนโต๊ะได้ด้วยเหรอวะ กูนั่งแล้วกูไม่สนแล้วกูนั่งก่อนกูนั่งกินเอ้ยนั่งอ่านหนังสืออุ้ยเอาอุ้ยมันบอกให้กูปวดขี้เชี่ยแล้วกูยังเหลือรอดพออยู่ยังเหลือรอดพออยู่ขออนุญาตรอก่อน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กินน้ำแล้วเอาวิ่งออกมาเลยวิ่งออกมาเลย ขึ้นห้องแล้ว
ไอ้กูกินแล้วกูกินแล้ว
ไอ้ มึงรีบๆขึ้นไปดิ ไอ้อาจารย์เวนเออไปแล้วกูปวดขี้อยู่หน้ามืดแล้วหน้าไม่ไหวแล้ว
มันขึ้นไปแล้วมันก็ออกมาเลย
เบงไปโอ้กินข้าวสักหนึ่ง
ไอ้เอาด้วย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 
กินข้าวสักหนึ่งถือไว้ก่อนถือสองอันได้วะ
มันรีเลยเหรอรีตลอดเลยโอ้โหรีไวจัด
รีไว ไอ้ที่อยู่ในไททันปะ
นั่นมันรีไวาย
เอออันนี้มันเล่นแต่หกโมงนี่หว่า
จะผ่านกูมาขี้ใช่ไหมแล้ว
โอเคเปลี่ยนเรื่องไปจัดเอาไปขี้ กัน ไปเลย ไปเข้าห้องน้ำไปก่อน
เอ้ยยัง
กินไป
อุ้ยโอ้
ทันอยู่
toilet
โหกูก็ปวดเอ้ากูปล่อยก่อนแล้วกันกูปล่อยก่อนกูไปแล้วไอ้ก่อนนั่ง
ไอ้ก่อนเร็วๆไอ้ก่อนเร็ว
ไป
ก่อนรีบนั่งรีบออกเร็วๆกูไป
ๆมาเร็ววิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ว
ขี้ไปแล้ว
โอ้มันติดตัวติดแล้วมันตัว
มึงนั่งที่เดียวกู มึงนั่ง generator เมื่อกี้อยู่ที่ตัวใครนะ
หมดละกูเติมมาละ
อยู่ที่ตัวกูอะแต่ว่ากูตายแล้ว
ฮะเอ้าไอ้เน็ตโดนอะไรอะ
ก็กินน้ำไง
อ๋อ
ขาดน้ำตาย
โอเค
ถามไอ้เหี้ยก็บอกตาตายไปเลยเอา
ตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอ
งงเออ
อุ้ยเฮ้ยไอ้ generator ทำไงอะ
ปล่อยแม่งทำอะไรไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็ปล่อยไป
ทำอะไรไม่ได้ ปล่อยแม่ง สั้นๆโอ้มาปวดขี้ตอนนี้อีกโอ้
โอ้กูก็ปวด
ไอ้เหี้ย
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
โอ้ถึงแล้ว generator จะไม่นะออกซิเจนจะหมดแล้ว อาจารย์ออกไป
ไปไปไปออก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 ไปเลย
เฮ้ย โอ้โหตายเรียบร้อยออกซิเจนหมด
ตายหาหมด
step เดิมอุ้ยทำไมรอบนี้ทุกคนมัน ตัวละครเป็นปกติแล้วอะเออ
สคริปต์นะ
skin ปกติแล้วอะทำไมวะเอ๊ะทำไมด่านมันไม่เหมือนกับด่านเมื่อกี้วะกูงงอะไรวะ6/8เมื่อกี้8/8ด้วยความรวดเร็วนะนี่ basement มันมีอะไรวะอยากรู้มากเลยขอลงไปดูดิ
เออกูอยากรู้อะ <laughs>
เฮ้ยมีคันโยก เอาแต่สับไม่ได้อะไรวะแม่งเป็นโรงเรียนที่แบบนักเรียนต้องทำทุกอย่าง <laughs> generator นักเรียนก็ต้องทำเองแม่งใช่เหรอต้องถือก่อน
ขอหยิบใส่ตัวไว้สักอันแล้วกัน
หยิบไปเลย
อย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวตาย
วางไว้วางไว้เอาเป็นว่าทุกคนใจเย็นนะเอาทุกคน
เอาทุกคน
เอาทุกคนใจเย็นนะอย่ารีบเติมนะรอให้ออกซิเจนมันลดต่ำกว่าครึ่งก่อนแล้วเราค่อยวิ่งออกมาเติมโอเคไหมไม่งั้นเดี๋ยวออกซิเจนหมดแล้วเราจะอยู่ไม่ถึงเช้านะอ่ะพร้อมละ get study มากูเข้ามาละเตรียมตัวเรียนพี่กรณ์มา
มาอยู่อนุบาลมากกว่า
เป็นนันเป็นเด็ก
ไปกินข้าวนะไปขี้นะ กินน้ำนะ
ดีมันมีนอนกลางวันไหมเนี่ย
นี่มันรู้จักน้ำเหรอ
กู ดูดน้ำหนึ่งทีแล้วกันเฮ้ยใครเดินไปข้างชั้นบนนะระวังนะระวังเพื่อเขาตื่นนะ แจ๊นะโดนแจ๊นั่นน่ะ ใครไปชั้นบน
เฮ้ยกูว่า
เอากูเดินด้วยแล้วกันเอากูว่ากูน่าจะวิ่งทันอยู่ กิน กูไปละเชี่ยวลงก่อนกูลุกไปก่อนเฮ้ย เก็บ stamina
กูปวดขี้เฉยเลยปวดขี้เร็วอันนี้
ไป ขี้ดิไปดิมาแล้วไปก่อน
กูไปแล้ว
กูไปแล้วโอ้ยมีคนตาย ไม่รู้กูมาแล้วไอ้เหี้ยตายห่ากี่คนแล้วโอ้ยโอ้ยแม่งวิ่งไล่ตีเอากูด้วยไอ้สัส
ไอ้บอสทำไมทำงี้
อะไรอะกูนั่งเรียนอยู่นี่ อะไรวะไอ้เชี่ยมีใครตายไหมเนี่ยเอา Roblox ชอบตายน้องคุกยังอยู่เอ้ยอะไรเมื่อกี้กูนั่งเรียนนี่ ไอ้เหี้ยแล้วใครไม่เอาขโมยประตูหน้ากู
ครั้งนี้เราขึ้นไปเอาเบอร์เกอร์กัน3-4 คนไอ้
เมื่อกี้ตอนวิ่งกลับมาถึงอะกูเห็นอาจารย์แม่งวิ่งไล่ฟาด 3-4 ตัวเลย
เออ
โคตรเหี้ยนี่ก็ไปเติมน้ำอะไรเข้าท่าก่อนถ้างั้นกูว่าอาหารเนี่ยน่าจะเติมทันอยู่ไปก่อนแล้วกัน
งั้นไปได้
เพราะเมื่อกี้ลังเลนานไงเลยมันเลยมาเติมกันเลยกู หยิบสำรองไว้หนึ่งอัน
กูไปก่อนละ
กูไปด้วยแล้วกัน <laughs> กูอยู่แล้วเพื่อความปลอดภัยกูไปก่อนแล้วไปแล้ว เดินมาเติมน้ำหนึ่งที เฮ้ยมัน
เฮ้ยเหมือนท้องร้องเหมือนท้อง
เฮ้ย กูปวดโอ้ยกูปวดขี้ ไอ้สัตว์กูขี้แป๊บโอ้ย แม่มึงมันมาแล้ว โอ้ผมเล่นอยู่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 กูขอร้องละ โอ้ย โอ้ดีนะไม่ไป
ตะกี้ก็ปวดท้องกูร้องกูกระโดดขี้เลย
กูเสือกปวดท้องตอนแม่งมาพอดีเป๊ะเลยโอ้โห นะเรียบร้อยเติมน้ำเติมข้าวให้พร้อมนะออกซิเจนทุกคนเขาจะต้องการนะรอให้มันลดต่ำกว่าครึ่งก่อนให้มันเห็นขีดไหมให้มันขีดต่ำกว่าตัวอะไรดีก่อนตัวโอไหม
เออตัวโอ
ตัวโออะต่ำกว่าตัวโอแล้วเขาไปเติมโอเคไหมไปทุกคน <laughs> ต่อแถวกันเข้าห้องน้ำ <laughs> ชอบจริงๆเลยนะ
ทุกคนต่างเป็นเด็กดีอ่ะ
ไปกูนั่งทับได้เลยไหมเอาไม่ได้โอเคต้องทีละคนเท่านั้นน้องคกสัญญาง อ่ะไอ้กอนมานั่งตักกูเปล่า
มาเลย
นี่อุ้ย
โอ้ย กูไปแล้ว
กูไปก่อนละผมนั่งเรียนดีมากครับดีมากครับหน้านี้มันอะไรกันนี่โอ้ประวัติศาสตร์ของโลกนี้เป็นงี้เหรอเนี่ยพี่กรณ์ใช่ไหม
ภาษา
แหม
ใช่เลย
ใช่เลยนะ ว่าสูตร
โอ๊ยปวดขี้
<laughs> ไอ้กรณ์ ว่าปวดขี้ไม่ใช่เวลานี้ที่ถูกต้องนะอุ้ยไปแล้วอุ้ยกูก็ปวดขี้ ไปเลยกูไปละ
ไปก่อนละ ไปก่อนละ
<laughs> กูเข้าก่อนไอ้สัตว์อย่าแย่งกูไอ้กรณ์กูปวดขี้ เรียบร้อย เติมน้ำเติมข้าวโอเคดีเยี่ยม
มีคนเพิ่งออกจากห้องน้ำเหรอ
เดี๋ยวกูเข้าต่อยนี่แหละแหม
ขี้ไม่กดนะ
เฮ้ย
อ๋อนกคุกด้วยว่ะ
<laughs> มึงไปกราบเดี๋ยวนี้เลย <laughs> มึงไปถวายบังคมเดี๋ยวนี้เลย ไปไหว้เขาเดี๋ยวนี้
อืม
แบบนี้ไม่ถูกต้อง
เอ้ยคนเราก็ไม่กดไม่กดก็ได้
เฮ้ย
จะกดดีกว่านะ
แต่ที่ผ่านมาที่กูอยู่โรงเรียนนี่ <laughs> เจอใครไม่กดส้วมนี่กูแทบกรี๊ดเลยนะไอ้เหี้ย แม่ง
ขี้เหลว
<laughs> โอ้โอ้ย โอ้ยกูไปละโอ้ยกูปวดขี้อะไรตอนนี้วะ ชิบหายแล้ว
เฮ้ยอดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้
โอ้ยก่อนคนนี้ตอบอะไร ตอบว่าขี้กูแตกหรือเปล่า
โอ้ย
หันไปอาจารย์อาจารย์ภาพนี้ไม่น่าดูหรอกมนุษย์จาตาอาจารย์
ไปแล้ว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 
ไปแล้ว เอ้ยมีคนปวดมากลัวไม่กูขี้ก่อน หูยโล่งเอาไปลูกบอกฉับไป เข้าไปเข้าไป กูเสร็จแล้วกูมานั่งรอแล้วกูมารอในนี้แล้วกันกูว่าชีวิตนี้กูโล่งแล้ว <laughs> กูนั่งรอกันเลย อุ้ยโอ้โหกูนั่งโต๊ะหลังเลยเอาแล้วปวดพอดีอีกแม่งเอ้ย กูนั่งแล้ว <laughs> มากันเต็มเลย กูนั่งแล้ว ผมปลอดภัยครับแต่ว่าผมปวดขี้ ผมว่าอาจารย์ผมน่าจะไปก่อนนะ อาจารย์ หันหลัง อาจารย์หันหลังเร็ว
ไปแล้ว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 
ไปแล้วไอ้ทุกคนวิ่งเอาไอ้เหี้ย
โอ้
ตกใจหมดเลยสัตว์แม่งวิ่งสวนกันมาเฉยเลยไอ้เหี้ยเลยวะ
ตายหมดกูปวดขี้กู
ไอ้เหี้ยมันเลยจะผ่านวะกูว่าเกมมันน่าจะแป๊บเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ยมึงอะใจร้อน
<laughs> มึงก็วิ่งไปพร้อมกูใช่เหรอ <laughs> มึงก็วิ่งไปพร้อมกูนี่
ขี้มันจะออกแล้ว ต่อยข้อสอบมันสำคัญแค่ไหนกูต้องออกไปขี้อะ
อาจจะเป็นไปได้นะแบบอาจารย์ทำแบบวิ่งไปได้ไม่ไกลแต่มีคนแซงหน้าหรือเปล่าเงี้ยเขาเลยแบบหันกลับมา <laughs> แล้วก็โดนตีตูดกันหมดเลยจ้ะ
เออ
<laughs> โดนตีตูดกันฉ่ำเลยเติม generator หนึ่งคนไป
ไปเติม
step เดิมเติมเสร็จแล้วรอให้มันต่ำกว่าตัว O แล้วค่อยเติมโอเคไหม
สเต็ปนี้ปลอดภัยแน่นอนนะ
step นี้ปลอดภัยแน่นอนอยู่ยันเช้าอ่ะ
ไม่เปลืองด้วย แล้วก็พยายามจะเก็บเข้าตัวนะ <laughs> เดี๋ยวตายขึ้นมา
พยายามอย่าเก็บเข้าตัวให้มันอยู่ตรงนั้นไว้ ใครจะเติมเราค่อยไปกดหยิบแล้วค่อยเติมนะถ้าใครเก็บเข้าตัวปุ๊บตอนตายมันจะติดตัวไปด้วยนะมาหลังจากนี้ของจริงทุกคนอยู่จนถึง6 โมงไม่เกินมือหรอกใช่ไหมทำได้
ไม่เกินมือทุกคนทำตามสเต็ปใครตัวตัวนะ
อยู่แล้ว ทุกคนทำตาม step ทุกอย่างมันเป็น step เป็นขั้นๆไปที่เป็นบันไดนะพี่ก่อนนะ ไอ้ที่เป็นค่ายเกมป่าวะ
ใช่เลย นั่นบันไดน้ำโค
เฮ้ย นี่มันบันไดวะ แหมจริงๆเลยนะ
อืม
ไอ้ที่ไว้ปีนป่าวะ
น้ำบันไดอะดิ
มีไหม
เออชิบหายหรือเปล่าอันนั้นบันได
นี่บันไดสวยงามเลยพี่กรณ์นะ ไอ้ที่แบบลามกจกกระเปดไหม
น้ำมัน เฮนไต
<laughs> เดี๋ยวจังไรก็พอ
<laughs> ไม่ใช่อะ
ไปซะเถอะแล้วโอ๊ยมาแล้วชิบหายกูวิ่งไม่ออก กูวิ่งไม่ออก เอออ่านแล้ว <laughs> เจอคำพูดพี่กรณ์ไปกูเหนื่อยเลย
อุ้ยปวดขี้
เอ้าไม่เป็นไรรอเอาไปกูเลิกปวดแล้วเหมือนกันกูปวดแล้วมึงปวดแล้วมั้งกูปวดแล้วปวดแล้ว
ไปแล้วขอ
หนึ่งที โล่ง มันขึ้นไปแล้วไหมโอเคมันขึ้นไปแล้วล่ะอะ
เอ๊ะทำไมยินเสียงเสียงตีวะ
มันเอาไม้ตีมือตัวเองไง มันเอาไม้ตีมือตัวเองไปเรื่อยๆอะตอนเดินอะ
อ๋อ เอาไม้ติดตูดตัวเองอะนะมันเอาไส้เคียนมา
นี่โรคจิตจริงๆเลยนะ
คนเราก็อย่างนี้แหละ
ครูประเภทนี้มันจะแบบขังนักเรียนไว้ที่โต๊ะแบบเอากุญแจมือล็อกไว้ที่โต๊ะเอ้า แล้วเสียงอะไรวะ
ใครตายใครตายเพราะตดแตก
ใครตายวะใครขี้ไม่ออกตายวะ ท้องผูกตายเหรอไม่เอาดิ แบบนั้นมันไม่ดีนะ
ชื่อเสียนะ
ไม่ดีนะน่ะ อุ้ยโอ้โหอะไรยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยพี่ชาย
อุ้ยเร็วจังอะ
เอ้ยไอ้เชี่ยใครแยกโต๊ะกูอันนี้ก็ได้วะเติมน้ำให้พร้อมเข้าห้องน้ำหนึ่งที เดี๋ยวออกซิเจนก็น่าจะใกล้ต่ำกว่าตัวโอแล้ว
เอ้ยทำไมเหลือถังเดียวทำไมเหลือถังเดียวใครเก็บเข้าตัวไปหมด
เอ้าไอ้เหี้ยเหลือถังเดียวเฉยเลยเฮ้ยเพิ่งเตียตีสองเอง ใครเก็บเข้าตัววะ
นั่งแล้ว
จองตัวนี้ กูนั่งละ ใครเพิ่งขี้เสร็จไอ้ออกมากันเต็มเลยเอาน้องคุกแล้วน้องคุก ผมเล่นอยู่ผมเล่นอยู่ผมเล่นอยู่ ชิบหายแล้วน้องใครมีออกซิเจนติดตัวอยู่บ้างเนี่ย ไอ้ก่อนอันนี้มันมีภาษาฝรั่งเศสอยู่นะกูว่ามึงน่าจะพูดได้คำนี้มึงเกรดสี่นะ
อะไรวะบองชูอะ
มึงพูดดิมันมีคำอื่นนี่
ไอ้กูปวดขี้
<laughs> ภาษาฝรั่งเศสไม่มีคำนี้
ฉีดฉีด ฉีดในเลยพี่ฉีดใน
ไปเลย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 
มึงรู้ว่าเปิดเวลาเปิดไฟแล้วมันไวขึ้นอ่ะมึงลองไปเปิดไฟดิชั้น basement อ่ะ
เปิดไฟชั้น basement โอเคเดี๋ยวลองไป อ่ะอาจารย์ไปแล้ว
ชั้นก่อนที่จะขึ้นบันไดอ่ะ
อ้าวมันไม่ได้เปิดอยู่หรอ
ไอ้ตรงห้องที่มันก่อนจะขึ้นบันไดเปิดยัง
อ๋ออันนี้เปิดโอเคเปิดแล้วงั้นเปิดไฟเร่งเวลาไปเลย
ชอบให้นักเรียนนั่งเรียนที่มืดๆนะ
นั่งเรียนที่มืดๆนี่มันไม่ถูกต้อง
ใครมีออกซิเจนก็รบกวนไปเติมด้วยนะครับ
ใครมีออกซิเจนเนี่ยฮะยังไม่เคลียร์นะไอ้ <laughs> จีนนั่นปะวะไอ้พี่จีนคนนั้นปะวะเติมน้ำนั่งห้องน้ำหนึ่งที เฮ้ยเนื้อเบียดมันแย่จริงเลยนะ
ใครมีออกซิเจนรบกวนมาเติมด้วยนะครับ
เฮ้ย ออกซิเจน ไอ้ชีวิตเข้าห้องเรียนกันหมดเลยสัตว์ ว่าคืนนี้ไม่น่าจะพ้นแล้ว
ไม่น่าพ้นละ
ไอ้ยี่กูจะผ่านไหมเนี่ย มาแล้วอาจารย์เดินลงมาแล้ว แม่งพร้อมมาตีตูดพวกมึงแล้ว
โอ้โหแล้วเกมพาร์ทนี่อะไรเนี่ย
แม่งแวะปิดไฟหนึ่งทีนี่ไง อีกนิดเดียวจะ6 โมงแล้วอุ้ย6 โมงแล้วนี่ โอ้ย
โอ้ย โชคดีจัด
แล้วมันตีมันค่อยๆกระดึบมาตรงหน้าจอไว้ก่อน
มันจะแบบแปะแปะตัวสักทีได้ไหมอ่ะ
แปะแปะตูดเลยกูชนะมึงแล้วทำไมกูต่อยกูง้างมาเดี๋ยวนะมาดิมาดิ กินน้ำโชว์นะกินน้ำโชว์นะ นี่นี่กินเบอร์เกอร์ทีนึง นี่ อุ้ยโอ้โหอาจารย์มันก็เปลี่ยนหน้าตาเลยว่ะ แหม 6 โมงซะแล้วสิเด็กๆนี่ก็ตั้งใจเรียนกันเหลือเกินนะ
อ้าว
อุ้ยรถโรงเรียนมารับว่ะ รถโรงเรียนแม่งบล็อกไม้จัดเย้ทุกคน ผ่านกันหมดแล้วเอ้ย เรียบร้อย